คุณต้องไม่รอถึงวันใดวันหนึ่งเพื่อเผยแพร่ความรักทุกๆวันเป็นวันพิเศษและจะมาพร้อมกับโอกาสที่จะแสดงให้คนที่คุณห่วงใยเสมอ ทุกที่ที่คุณไปกระจายความรักปล่อยให้ทุกคนที่คุณพบมีความสุขมากขึ้นทำให้พวกเขาเห็นว่าชีวิตมีค่าเพราะคุณมีชีวิตอยู่ เรียนรู้ที่จะรักทุกคนแม้ว่าพวกเขาไม่ได้รักคุณก็ตามแม้ว่าคุณจะคิดว่าพวกเขาไม่สมควรได้รับมันจงรักพวกเขาต่อไป เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักพระองค์ทรงสถิตอยู่ในคุณเรารู้ว่าคุณรักพระเจ้าเมื่อคุณรักไม่เพียงแต่มิตรสหายเท่านั้นแต่ยังรักศัตรูด้วย เพราะว่าเราทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตของพระเจ้าและเราทุกคนมีประกายแห่งพระองค์อยู่ในเรา หากเราสามารถเผยแพร่ความรักได้เร็วเท่ากับที่เราเผยแพร่ความคิดเชิงลบโลกใบนี้คงจะเป็นสถานที่ที่ดีกว่า หากเพียงแต่เราสามารถเผยแพร่ความรักได้ทุกๆวันที่ผ่านไปทุกชีวิตย่อมมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่เสมอ รักทุกคนรักทุกวันไม่ใช่แค่วันวาเลนไทน์